สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มมะกัน หนุ่มมะกันหรือว่าแคทเทอร์พิล่าสามสองศูนย์ Next Gen ครับ โอ้คันนี้แกะกล่องมาได้ สี่พันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ เอ ก็ยังเปรี้ยอยู่ครับ เจอดินแดงครับเหมือนดินตับม้าเลย สี่พันห้าร้อย ชั่วโมง เอ๊แต่ก็เดินเครื่องช้านะครับยังนิ่งอยู่ ปุงกีนี่ หนึ่งจุดสอง คิวครับ โอ้แกใส่สี่ตัน อาฮิโน่ครับไปแล้ว ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวหล่นหมดครับ ยี่สิบสอง ตันครับงานนี้ เจ้า Next Gen ถูกใช้งานตั้ง สี่พันห้าร้อย ชั่วโมง โอ้ ไม่ได้เหยียบต้นข้าวนะครับ นี่แน่เวลาหมุนนี่ดูบันท้ายสิ น่าจะประมาณสามปีย่างเข้าสามปีครับรถเนี่ย เอ้าเทใกล้ๆเลยบ่ อ๋อจะทำทางครับ น้ำหนักยี่สิบสองตันกล้องหลัง ปุงกี หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรหรือว่า หนึ่งจุดสอง คิว อูมามเสริมแผ่นเหล็กพิเศษกระบอกสีดำ Made in China ครับ <laughs> ถังน้ำมันพลาสติก ใบแท็กแปดสิบเซนโรลเลอร์แปดตัวครับ แคเรียสองตัว เครื่องยนต์ก็ เป็นเครื่องแคทนะครับ หรืออาจจะ แคท อาจจะเป็นเปอร์กินก็ได้นะ อ่ะ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับ วัดรอบเครื่องนั้นต่ำมากครับ พันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โอ้ เดี๋ยวแอบๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเฟี้ยงมาเป็นเรื่องครับ รุ่นนี้สามารถที่จะตั้งลึกได้แล้วก็ชั่งน้ำหนักได้ครับ เมื่อกี้นี่ห้าฟัน แต่ก็เริ่มเริ่มมีหลวมบ้างแล้วครับ น่าจะเจอของแข็ง เอ๊ะ ทำไมเครื่องเบามากครับ จัดเต็มอุ้มให้ดู เอาไปขยายไหลทางครับ ต้องใช้ดินเหนียวแข็ง โอ้เวลาสวิงนี่ดังฟืดฟืดเลยครับ แม่ น่าจะใส่ฟันปีศาจนะ อ๋อ คันนี้ที่บอกว่าขายจะขายหนึ่งล้านนี่ครับพี่น้อง ว่าจะเพาะทำสีนี่แพงมากครับ เดี๋ยวพาไปดูรถดำที่ว่าจะขายหนึ่งล้านครับ น่าจะคันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบอกว่าสีนี่แพงมาก เขาเรียกสีอะไรเนี่ย นี่ครับ เจ้าซีรีส์ห้าร้อย นี่ครับคันนี้ เต็มสูบครับ เจ โอ แปด ซี ว่าสีนี่เป็นแสนนะครับเฉพาะสีนี่ ทีมงานชายใหญ่ครับ ชายใหญ่ ยังไม่มีเจ้าของคันนี้ ว่าจะสละโสดนะครับเจอกับแคทเน็กเจน รถคันนี้แพงเพราะสี โอ้ เจ้า Next Gen นี่จัดเต็มปุ้มเลยครับ ดูบั้นท้ายเจ้ามากัน โอ้ วิ่งไปกลับนี่ประมาณ น่าจะประมาณห้ากิโลครับ ห้าหกโล อยู่ไหม ประมาณครับ ประมาณหกโล อ้าว สวยครับ สวยคันนี้ สีเขาเด็ดจริงๆ เจ โอ แปด ซี ครับ ซีรีส์ห้าร้อย <laughs> จัดครับจัด สนใจก็ทักมาได้ครับคันนี้ โอ้ย เหมือนยางจะอ่อนนั่นน่ะ อ่ะสวนทางครับ หลบสมองเงินหน่อย สิบล้อวิ่งไม่ได้ครับเส้นนี้ต้องใช้หกล้อ โอ้ นิ่งจริงๆครับ โอ้ สลักมีหลวมแล้วนะ แสดงว่าไปเจาะแข็งอยู่ครับ ปัจจุบันก็เจ้าแคท Next Gen นี่ สี่จุดเก้า ล้านครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์นั้นไม่มีพัดลมนะครับ ใช้พัดลมไฟฟ้า ห้า ตัว ตอนเย็นๆก็หรือว่าเช้าๆนี่เป่ากรองได้ครับ อัตโนมัติ โอ้ แต่บั้นท้ายก็ มีถลอกปอกเปิกเหมือนกันครับ รถใช้งานเนาะ ธรรมดา เริ่มจะเจอของแข็งแล้วครับ โอ้ เหมือนฝนจะตกพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บเลยฝั่งโน้น เมฆมาแล้วครับ โอ้โห แกใส่สี่ตักแล้วออกครับสี่ตักออก ว่าบุงกี หนึ่งจุดสอง คิวนี่แบกได้ถึง สองตันนะครับสองตันนิดๆเลยแหละ แม่นานๆจะเห็นแคท มีหลวมครับมีหลวม ปกติแล้วแข็งโป๊ก อือ ดำก็ใช้ดำยางแปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก วิ่งกันประมาณสิบคันครับดำ อี ต้องถามว่า รับดำอีกไหม <laughs> สวิงครับสวิง รถยิ่งใหญ่ก็ยิ่งช้าครับ แต่ว่าอาศัยอุ้มหนัก ยิ่งถ้ารถระดับห้าสิบตันร้อยตันเนี่ยโอ้โห ช้าแต่ว่าชัวร์ อย่างนี้ก็ดีครับนะเอวจะอยู่แน่น อยู่ยงคงกระพัน สามสองศูนย์ Next Gen เรียกว่าสามสองศูนย์ จี ซี ออกมาสองรุ่นนะครับ ถ้าตัวนี้เครื่องหกสูบ Direct นะครับ แต่ถ้าเป็นสามสองศูนย์ จี ซี ก็ของมันเร็วสี่สูบของมันเร็ว อ้าวซีรีส์ห้าร้อยครับไปแล้วครับ มีให้เลือกขนาดยี่สิบสองตันแล้วก็ยี่สิบตันครับค่ายแคทเทอร์พิล่า รถขุดก็ดาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าจะหา กว่าจะหา Next Gen ให้พี่น้องได้ชมวันนี้นะครับถือว่าผมขับรถมาครึ่งวันนะครับ กว่าจะหาเจอ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ต้องการแคทเทอร์พิล่าก็เมโทรแคทแคทเมโทรครับติดต่อได้ โอ้ สงสัยไปเล่นหินมาแน่เลย นี่ครับเขาต้องการ slope เดี๋ยวอุ้มให้ดู แหมมีหินด้วยนะ อ่ะ สิบสามนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ จบด้วยเจ้า Next Gen สามสองศูนย์ Next Gen ยี่สิบสอง ตันครับ เจ็บคอขอตัวไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ